สวัสดีครับมาซีครับวันนี้ครับ จะมาผัดเผ็ด เนื้อเก้งครับ นี่ครับเชฟกำลังเสิร์ฟน้ำอยู่ครับ ผู้รับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับเป็นกำลังใจให้กับเชฟครับนี่ โจ๊ะ เชียด
ชุ่มคอ
แม่ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับนี่โอ้โหตอนนี้ยอดไลค์เราตกครับไม่รู้หายไปไหน ยอดไลค์ยอดดูเรา ลดลงครับ นี่หั่นเอานะครับ แท้ไหมนะเชฟ
ของแท้
รู้ได้ไง
เกรงเอง
เก้ ของแท้ของแท้เก้งเก้งเนื้อมันแดงนะ โลสองร้อยห้าสิบ แต่กลิ่นมันได้นะครับ บรรยากาศครับพระอาทิตย์กำลัง รับขอบฟ้านะครับ นี่ครับหน้าบ้านเราก็ติดแม่น้ำน้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปหาปลาน้ำนี้กันบ้างครับ ปลาคังเยอะครับ ทำการผัดพริกแกงให้หอมนะครับ เราผัดพริกแกงทำท่าจะไหม้ฮะเดี๋ยวมันถ้าไม่สุกเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวนะครับ อืมนี่ครับ อ่าเนื้อเก้งครับลงไปครับหนึ่งกิโลครับสองร้อยห้าสิบบาทครับดูกระทะเลยครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะผัดใส่ใบยี่หร่านะครับเพื่อดับกลิ่นของเอ่ออะไรนะเก้ง ยี่หร่าเนี่ยเข้ากับเนื้ออยู่แล้ว ผัดไปเรื่อยๆครับเคี่ยวสักพัก ทำการปรุงครับอะไรนะ
ดีครับ
ชูรส
เฮ้ยชูรส
<laughs> ชูรสแล้วขาดไม่ได้ครับ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะ ตกผลึกวะนะ
รสดีหน่อยยังตกอยู่อันนี้
เอาอีกแล้ว <laughs> บ้านนี้ต้องขูดนะครับรสดีก็ต้องขูดบ้านเนี้ย อืม
ผมใส่หอมหอมพอครับ
อืมกลมกล่อมอันนี้อร่อยชื่อเขาก็บอกไปแล้วรสดี หอมมากครับ ต้องทำการเติมน้ำหน่อยนะครับนิดหน่อยนะแต่พอเราทำการเคี่ยวมันครับเออมันไม่เหนียว มันต้องกินกับพวกน้ำชานะครับอย่างเงี้ยมันเป็นอาหารป่ามันกับน้ำชา <coughs> นี่ครับซอสหอยครับใส่ลงไปครับ กะเอานะครับ
เอาครับ
ชิมเอาครับก็ต้องชิมครับสักกับข้าวยังไงก็ต้องชิม เพราะว่าพริกแกงแต่ละร้านมันมันไม่เหมือนกันครับ ต้องชิมครับแน่ ได้ไหมพี่ขาดอะไรไหม
ยังขาดอยู่
ขาดอะไร ขาดรสอร่อย
ขาดรสอะไร
<laughs> ขาดรสอร่อยครับ ซีอิ๊วขาวครับเพิ่มความกลมกล่อมใส่ลงไปครับ จบท้ายด้วยเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาครับ โดนขอบกระทะ ตัดตัดตัดรสหน่อยครับ
จานอีกครึ่งช้อน
น้ำตาลนิดนึงอ่า เดี๋ยวจะใส่ใบยี่หร่ามันจะหอมเริ่มเลย น้ำคุกคลิกแหมโจ๊ะเลยนะ ราดข้าวนะแต่เราไม่กินข้าวครับ เรามีที่ดีกว่านั้นครับ เราจะกินยอดข้าวครับ โอ้โห โอ้โหขาดไม่ได้เลยนะน่ะโอ้โหคนละแก้วแล้วนั่นดูนะ อือหือ สุดยอด นี่ครับ
หน้าสวยครับ
นี่เพิ่มสีสัน นี่เดี๋ยวใส่ใบยี่หร่าไปแล้วน้ำมันจะงวดลงครับ อือหือใบยี่หร่าครับหรือเผาควาย <coughs>
คนเล
น้ำหน่อยดิ หอมเลยอะ หอมเลยครับท่าน เนี่ยน้ำมันจะงวดนะคุกคิก โต๊ะ อันนี้ก็อร่อยนะครับผัดแห้งๆก็อร่อยอีกแบบผัดแกงอย่างนี้ก็อร่อยอีกแบบครับ อื้อหือดูมัน
อืม
สุดยอด
น่ากินวะ
อ่ะพี่ ชิมเลยเนื้อ
ลงเนื้อหน่อยนะครับ
เยอะๆเลยคำย่อยคำย่อย
ไม่เป็นไรร้อนครับ
<laughs> ร้อน นี่ครับ ไงพี่
อื้อหืออร่อย
สุดยอดสุดยอดเหนียววะเหนียววะ
ยอด นุ่ม
ไม่ ทำการชิมครับ ผัดหรือแกงเนี่ยอย่างเงี้ย
แกงแกง
แกงแกงเก้งครับฝีมือพี่อ้นครับนี่ครับคำใหญ่ๆเลยครับ อื้อหือร้อน ยอดพี่อร่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยอดพี่